แสงสว่างอันใด เฉิดฉายเกินกว่าปัญญาไม่มี
อินทรีย์ท่านสงบ น้ำใจสงบ ท่ายืนเดินเรียบร้อย ทอดนัยน์ตาลง พูดพอประมาณ กายสะอาด วาจาไม่มัวหมอง ใจผ่องแผ้ว มีแสงแวววาวปราศจากมลทิน เหมือนสังข์และมุกดา สะอาดทั้งภายในและภายนอก เพียบพร้อมด้วยธรรมสะอาด สมณะของดิฉันก็เป็นเช่นนั้น โลกฟูขึ้นเพราะได้ลาภยศสรรเสริญสุข และแฟบลงเพราะเสียลาภยศถูกนินทามีทุกข์ แต่ท่านเที่ยงตรงคงที่ ทั้งในคราวมีลาภยศสรรเสริญสุข ทั้งในคราวเสียลาภเสื่อมยศถูกนินทามีทุกข์ สมณะของดิฉันก็เป็นเช่นนั้น นี่ถ้อยแถลงที่นางจุลสุภัททาชี้แจงแก่แม่ผัว นั่นหรือคุณคือความว่าง่าย ที่ท่านได้มาจากมงคลข้อ 28 ใช่แล้วครับ กระนั้นก็เราควรอาศัยคุณคือความว่าง่าย เป็นเครื่องถ่ายทอดเอาความดีจากสมณะ มาเพิ่มเติมความดีที่เรามีอยู่ อันความดีของสมณะที่นางจุลสุภัททาชี้แจงแก่แม่ผัวนั้นมีว่า อินทรีย์สงบ น้ำใจสงบ ท่ายืนเดินเรียบร้อย ทอดนัยน์ตาลง พูดพอประมาณ กายสะอาด วาจาไม่มัวหมอง ใจผ่องแผ้ว มีแสงแวววาวสิ้นมลทิน เหมือนสังข์และมุกดา สะอาดทั้งภายในและภายนอก สมบูรณ์ด้วยธรรมสะอาด แม้โลกฟูขึ้นเพราะอิฏฐารมณ์ และแฟบลงเพราะอนิฏฐารมณ์ ก็เป็นผู้เที่ยงตรงคงที่ ไม่หวั่นไหวเอนเอียงไปตาม ผู้ตั้งอยู่ในคุณเช่นนี้ นี่แลเรียกว่าสมณะ เมื่อเราจะเห็นสมณะได้ ต้องรู้จักสมณะเสียก่อน ถ้าเราไม่รู้จักสมณะเลย แม้นจะพบกันขณะเดินสวนทางมา ก็ไม่อาจเห็นสมณะได้จนตาย ดังมีนิยายเล่ามาว่า กามนิตผู้รุ่นหนุ่มที่น่าสงสาร ถูกความรักเผาหัวใจจนร้อนระอุ อยากจะพบพระพุทธเจ้า เผื่อว่าได้ฟังธรรมระงับความร้อนใจลงได้บ้าง เพราะเคยได้ยินเสียงเล่าลือว่า พระองค์มีพระพักตร์เบิกบาน เอิบอิ่มยิ้มแย้มแช่มชื่น ชวนให้ผู้เข้าเฝ้าหายทุกข์ร้อนได้ เขาเที่ยวแสวงหาพระพุทธองค์ วันหนึ่งในหลายวัน บังเอิญเข้าไปขออาศัยพักแรม ในโรงปั้นหม้อของช่างหม้อคนหนึ่ง ในคืนวันนั้นเอง กามนิตพบพระรูปหนึ่ง ซึ่งแวะเข้ามาอาศัยพักแรมร่วมกัน ได้นั่งสนทนากับพระรูปนั้นอยู่จนค่อนคืน เขาบอกกับพระแล้ว แล้วเล่าว่าอยากจะพบพระพุทธเจ้าเหลือเกิน เมื่อรุ่งอรุณแล้ว เขาลาพระออกเดินทางอย่างรีบเร่ง หมายจะตามหาพระพุทธเจ้า แต่บั้นสุดท้ายเขาเลยถูกวัวขวิดตาย กามนิตผู้มีกรรมไม่รู้เลยว่า พระที่นั่งสนทนาอยู่ด้วยจนค่อนคืนนั้น คือพระพุทธเจ้า เขาได้พบองค์พระพุทธเจ้าจริง แต่เขาไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้าจนตาย ดังนั้น การรู้จักสมณะจึงเป็นกิจจำเป็น ควรเรามาศึกษาให้รู้เห็นสมณะตามประเด็นต่อไปนี้ บุคคลเช่นไรเรียกว่าสมณะ การเห็นสมณะคือทำอย่างไร การพบเห็นสมณะจะได้อะไร โปรดทราบว่า การรู้จักสมณะเป็นเบื้องต้นแห่งการเห็นสมณะ เพราะเราจะเห็นสมณะได้จริง จึงต้องรู้จักตัวสมณะไว้เสียก่อน สมณะคือคนสงบทั่วไป ทั้งนักบวชและคฤหัสถ์ชายหญิง คนเราจะเป็นเพศไหนชั้นไรก็ตาม ถ้าเป็นคนสงบ มีกิริยาสงบ วาจาสงบ และใจสงบ ก็เรียกว่าสมณะทั้งสิ้น ดังพระดำรัสว่า คนที่ฉันเรียกว่าสมณะ เพราะเป็นผู้สงบบาปน้อยใหญ่ได้ราบคาบทุกส่วน ดูเถอะ คนบางคนชอบเที่ยวเรียกร้องให้คนอื่นเป็นคนสงบ แต่ตัวเองเป็นคนยุ่งฟุ้งซ่าน เที่ยวทำร้ายเขาเบียดเบียนเขาอยู่ จะเป็นคนสงบได้อย่างไร แม้พระดำรัสก็มียืนยันอยู่ว่า คนเราหาเป็นสมณะเพราะหัวโล้นไม่ คนที่ไม่บำเพ็ญพรต มีแต่พูดพล่อยๆ มีความริษยากัน เป็นคนละโมบจัด จัดเป็นสมณะได้ไฉน คนกิริยาสงบ คือคนมีกิริยาสุภาพ เลิกแสดงกิริยาร้าย เช่นทุบตี ชกต่อย ฆ่าฟัน สะพายดาบ พกมีด พกปืน หรือเฮโล ยกพวกเข้าชิงดีชิงเด่น แย่งที่อยู่ที่กินกัน ดังคำว่า แย่งอาหารการกิน แย่งถิ่นที่อยู่ แย่งคู่สวาท แย่งอำนาจวาสนา ซึ่งเป็นกิริยาของคนไม่สงบ ให้สังเกตดูว่า คนที่เป็นคนสงบแล้วทุกเพศ ไม่ว่าจะเข้าที่ไหน อยู่ที่ใด ย่อมจะไม่ทำความชอกช้ำแก่ใคร พระพุทธองค์เคยทรงชมพระโมคคัลลานะในเรื่องนี้ว่า แม้ท่านมีอิทธิพลมากมาย แต่ก็ไม่เคยทำให้ตระกูลชอกช้ำเลย และเคยทรงเปรียบว่าเสมือนแมลงภู่บินเข้าสวน แต่มันไม่เคยทำให้ดอกไม้ชอกช้ำเลย จำไว้เถิดว่า คนสงบในพระพุทธศาสนา ย่อมไม่ก่อเรื่องวุ่นวาย ไม่ว่าจะเพื่อการอะไร ชั้นที่สุดแม้แต่จะก่อเรื่องวุ่นวายเพื่อศาสนาเองก็ผิด เพราะศาสนาเป็นสถาบันสงบร่มเย็น จะไปทำเป็นเดินขบวนทวงสิทธิ หรือแสดงปาฐกถาชูกำปั้นขึ้นทุบโต๊ะปังปัง ครั้นแล้วก็บอกว่าเพื่อความสงบ นับว่าผิดวิสัยของคนสงบทั้งสิ้น นอกจากนี้ล่ะ ก็ยังต้องคำนึงถึงมารยาทของคนสงบอีก ซึ่งจะไปจะอยู่จะทำอะไรนั้น ต้องให้ควรแก่วิสัยของคนสงบ คนวาจาสงบ คือคนมีวาจาสุภาพ ไม่ทำเป็นคนปากร้าย หมายความว่า จะเป็นแต่งแต่กิริยาให้สงบเสงี่ยมยังไม่พอ ถ้าปากยังมีการก้าวร้าวชอบนินทาว่าร้ายกัน ถึงจะเว้นการตีกันด้วยกายแล้ว แต่ก็ยังตีกันด้วยปากอยู่ เช่นส่อเสียด ยุยงใส่ร้ายป้ายสีกัน จะเป็นระหว่างชาววัดกับชาววัด หรือระหว่างชาวบ้านกับชาวบ้านก็ตาม จะถือเลสอ้างวัดอ้างคณะ อ้างภาคหรืออ้างลัทธิ ก็ไม่บังควรทั้งนั้น เพราะคนสงบท่านไม่ทำกัน ลงได้เป็นคนสงบแล้ว จะไม่มีปากหอกปากปืน มิใช่แต่จะเว้นการตีกันด้วยปากหรอก แม้การพูดให้คนอื่นกระดากอายขวยเขิน ก็ผิดมารยาทของคนสงบ คนใจสงบ คือคนมีใจสุภาพ จิตใจสงบสงัดจากบาปน้อยใหญ่ มิใช่ทำเป็นสงบแต่เปลือกนอก ชนิดเสือเฒ่าจำศีล จิตใจของคนสงบที่แท้ ย่อมเต็มเปี่ยมด้วยเมตตากรุณา ไม่เป็นภัยอันตรายแก่คนและสัตว์อื่น ใครเข้าใกล้ย่อมได้ความสงบเย็นใจ ไม่ต้องเดือดร้อนใจด้วยประการใดๆ เพราะเป็นผู้สงบระงับบาปได้ราบคาบแล้ว คนกิริยาสงบ วาจาสงบ และใจสงบนี้เอง คือสมณะ หากเราจะดูทางปฏิบัติที่คนสงบบำเพ็ญแล้ว เราก็อาจทราบได้จากพระพุทธดำรัสนี้ว่า คนใดทนต่อความหิว ฝึกฝนตน บำเพ็ญตบะ จำกัดอาหาร ไม่ทำบาป เพราะเห็นแก่ปากแก่ท้อง บัณฑิตเรียกคนนั้นแลว่า เป็นสมณะในโลก เมื่อประมวลใจความของเรื่องที่บรรยายมา เราก็รวมลักษณะของสมณะได้สี่ข้อด้วยกัน คือ 1. สมณะไม่ทำอันตรายใคร 2. สมณะไม่เห็นแก่ลาภ 3. สมณะต้องบำเพ็ญสมณธรรม 4. สมณะต้องบำเพ็ญตบะ การไปมาหาสู่คนสงบ การเข้าใกล้ชิดเพื่อไต่ถามบาปบุญและรับใช้ การระลึกถึงคุณธรรมของคนสงบ การได้ยินข่าวของคนสงบ และการเห็นข้อวัตรปฏิบัติของคนสงบ ที่น่าเลื่อมใสนับถือบูชา รวมเรียกว่าการเห็นสมณะ เพราะกิจทั้งนี้และทั้งนั้นเป็นทัศนวิสัย นำให้เห็นบุคลิกลักษณะของคนสงบโดยสามทาง คือ 1. เห็นด้วยตา เรียกว่าพบเห็น 2. เห็นด้วยใจ เรียกว่าคิดเห็น 3. เห็นด้วยปัญญา เรียกว่ารู้เห็น การเห็นสมณะย่อมเห็นได้ในสามทางนี้ แม้สิ่งจะพึงเห็นคือ สมณะก็มีอยู่สองชั้น คือ สมณะบุคคลกับสมณธรรม รูปร่างตัวตนที่เป็นสมณะ อย่างที่เราเห็นเป็นหญิง เป็นชายนี่เอง เรียกว่าสมณะบุคคล ส่วนคุณงามความดีที่มีอยู่ในตัวสมณะบุคคล ทุกเพศทุกวัยนั้น เรียกว่าสมณธรรม เราจะดูสมณะต้องดูให้เห็นทั้งตัวสมณะบุคคล และสมณธรรม จึงจะเห็นสมณะได้โดยครบถ้วน อันการไปมาหาสู่คนสงบ เข้าใกล้ชิดคนสงบ ระลึกถึงคนสงบ ได้ยินข่าวคนสงบ และเห็นคนสงบนั้น ท่านว่ามีอุปการะมาก เพราะเป็นปัจจัยอุดหนุนให้เห็นด้วยตา เป็นการพบเห็นกิริยา และได้ฟังวาจาของท่าน เป็นกิริยาสงบ วาจาสงบ เตือนให้เห็นด้วยใจ เกิดคิดเห็นกิริยาวาจาที่สงบนั้น ว่ามาจากใจที่สงบของท่าน และน้อมนำให้สอดส่องด้วยปัญญา จนรู้เห็นต้นเหตุแห่งความสงบว่า อยู่ที่ท่านปราบความชั่วตัวยุ่งให้สงบราบคาบ จึงเกิดผลแก่ท่าน เป็นกิริยาสงบ วาจาสงบ และใจสงบ ครั้นรู้เห็นเช่นนี้แล้ว ก็เกิดศรัทธาเลื่อมใสในคุณของท่านผู้สงบ อย่าลืมว่า คนบางคนภายในยุ่งเหยิง เขาทำเป็นสงบข้างนอก การเห็นคนสงบข้างนอกง่าย แต่การเห็นความสงบภายในของคนนั้นยาก พึงเห็นเรื่องพญาเหี้ย พูดเย้ยดาบสเป็นตัวอย่างว่า ข้าสำคัญแกว่าเป็นสมณะจึงเข้าไปหา เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้ว่าแกมิใช่สมณะผู้สำรวม แกใช้ท่อนไม้ปาข้าเสมือนแกไม่ใช่สมณะ ไอ้โง่บัดซบเอ๋ย แกไว้ผมเกล้าจะได้ประโยชน์ที่ตรงไหน แม้แกใช้ผ้าหนังเสือก็เถอะ จะมีประโยชน์อะไรเล่า เพราะแกเกลี้ยงเกลาแต่ข้างนอก ส่วนข้างในของแกมันรกรุงรัง ดังนั้น เราจึงควรระมัดระวังให้จงหนัก มิฉะนั้นจะถูกลวงให้เห็นดีนอกเป็นมงคล อย่างเช่นเห็นว่า ท่านนั้นดีทางเสกทางเป่า ดีทางผูกดวงหมอดู ดีทางมหาเสน่ห์มหานิยม หรือไม่ก็ดีทางบอกใบ้ให้หวย ถ้าเห็นดีนอกเช่นนี้เป็นมงคลไปจนตาย ก็ไม่มีหวังได้เห็นมงคลข้อสมณทัศนะนี้เลย พึงทราบว่า การเห็นสมณะที่ถูกต้องนั้น ต้องเห็นถึงสองชั้น คือ เห็นคนผู้เป็นสมณะ และเห็นความดีในตัวของสมณะนั้น ถ้าเห็นถูกแบบเช่นนี้แล้ว ความดีจะปรากฏมีที่ใจของผู้เห็น ในขณะเห็นนั้นเอง แม้ทุกคราวที่ผู้เห็นสมณะ กิเลสที่ห่อหุ้มใจอยู่จะค่อยคลายตัวออก และเบาบางลดน้อยลงทุกครั้ง เพราะการเห็นสมณะบุคคลและสมณธรรมนั้น ย่อมเป็นปัจจัยช่วยให้ใจเราหลุดพ้นจากกิเลสทีละน้อยทีละน้อย เหมือนเราอาบน้ำถูเหงื่อไคลในตัวให้หลุดร่วงออก เนื้อตัวเบาสบายและสะอาดหมดจด ซึ่งเราผู้อาบน้ำจะเห็นเอง นี่มงคลจากการเห็นสมณะ คนเราจะรู้จะเฉลียวฉลาด เพราะอาศัยการเห็นเป็นเหตุสำคัญอย่างหนึ่ง สิ่งที่เห็นจึงเป็นบทเรียนสอนให้เรารู้ว่า นี่ดีนั่นชั่ว นี่เป็นคุณนั่นเป็นโทษ คนหรือสิ่งของและการกระทำของคนนั้น มีทั้งดีชั่ว เป็นคุณและเป็นโทษ เมื่อเรารู้จักเปรียบเทียบกันดูว่า ฝ่ายไหนดีหรือชั่ว และฝ่ายไหนเป็นคุณหรือเป็นโทษ แล้วเลือกเฟ้นถือเอาแต่ฝ่ายดีและฝ่ายเป็นคุณ เว้นฝ่ายชั่วและฝ่ายเป็นโทษเสีย ปฏิบัติกายวาจาใจของตนให้บริสุทธิ์ด้วยศีล สมาธิ ปัญญา มีชีวิตดีเจริญก้าวหน้าเช่นนี้ นี่ก็มงคลจากการเห็นสมณะ อุปติสสะกับโกลิตะสองสหาย เบื่อหน่ายในฆราวาสวิสัย เที่ยวหาโมกขธรรม และนัดกันไว้เมื่อใครพบก่อนต้องบอกกัน มาวันหนึ่ง อุปติสสะพบพระอัสสชิเถระ เห็นกิริยาน่าเลื่อมใส มีผิวพรรณผ่องใสงดงาม มารยาทสงบเสงี่ยม นุ่งห่มเรียบร้อยสมสมณวิสัย สำรวมทอดนัยน์ตาลงเดินไปตามถนน เพียรเข้าไปไต่ถาม ได้ทราบว่าเป็นศิษย์ของพระพุทธองค์ แต่ท่านออกตัวว่าเป็นผู้บวชใหม่ ไม่สู้เข้าใจคำสอนได้กว้างขวางนัก แสดงธรรมแก่อุปติสสะตามสติกำลังว่า พระตถาคตตรัสเหตุแห่งธรรม ที่มีเหตุเป็นแดนเกิด และตรัสความดับแห่งธรรมนั้น พระมหาสมณะตรัสอย่างนี้ อุปติสสะฟังธรรมจากสำนักพระอัสสชิเถระ ได้บรรลุโสดาปัตติผล รีบกลับไปบอกโกลิตะให้ได้บรรลุโสดาปัตติผลเหมือนกัน และต่างพากันนำบริวารไปเฝ้าพระพุทธองค์ที่พระเชตวัน ได้รับเอหิภิกขุอุปสมบท บรรลุอรหันตผลหมดด้วยกัน พระอุปติสสะมีชื่อเรียกว่าพระสารีบุตร เป็นผู้เลิศด้วยปัญญา ทรงยกย่องให้เป็นอัครสาวกเบื้องขวา พระโกลิตะมีชื่อเรียกว่าพระโมคคัลลานะ เป็นผู้เลิศด้วยฤทธิ์ ทรงยกย่องให้เป็นอัครสาวกเบื้องซ้าย เป็นกำลังช่วยเผยแผ่ศาสนาให้แพร่หลาย นี่ก็มงคลจากการเห็นสมณะ คนหรือสิ่งที่เราได้เห็นอยู่เสมอนั้น ย่อมเหนี่ยวรั้งใจของเราให้เคยชิน และประพฤติตามไปโดยไม่รู้สึก เช่นเราอยู่ใกล้ชิดท่านผู้มีอัธยาศัยสุภาพอ่อนโยน มีกิริยามารยาทเรียบร้อย มีวาจาไพเราะนุ่มนวล เมื่อคุ้นกับความสุภาพอ่อนโยนของท่านอยู่บ่อยๆ หรือได้ฟังท่านพูดท่านสอนบ่อยครั้ง ก็ให้นิยมชมชอบ เกิดศรัทธาเลื่อมใส ช่วยให้ตนเป็นคนสงบเยือกเย็นไปตาม เป็นประโยชน์แก่ตนและหมู่คณะ แม้นี้ก็มงคลจากการเห็นสมณะ เอาเป็นว่า การเห็นสมณะบุคคล และเห็นสมณธรรมในตัวสมณะบุคคลนั้น ย่อมเป็นอุบายกระตุ้นใจให้สงบจากความชั่วทั้งปวง บ่มกิริยาวาจาใจ ให้เป็นกิริยาสงบ วาจาสงบ ใจสงบ กิเลสค่อยคลายออกจากใจ เกิดเป็นใจใหม่ ใจบริสุทธิ์สะอาด ดังนั้น พระพุทธองค์จึงตรัสว่า การเห็นสมณะเป็นมงคลยอดชีวิตข้อหนึ่ง ในมงคล 38 อินทรีย์ท่านสงบ น้ำใจสงบ ท่ายืนเดินเรียบร้อย ในตาทอดลง พูดพอประมาณ กายสะอาด วาจาไม่มัวหมอง ใจผ่องแผ้ว มีแสงแวววาวเหมือนสังข์และมุกดา ปราศจากมลทิน ภายในและภายนอกสะอาด สมบูรณ์ด้วยธรรมสะอาด สมณะของดิฉันก็เป็นเช่นนั้น โลกฟูขึ้นเพราะได้ลาภยศสรรเสริญสุข และแฟบลงเพราะเสียลาภยศถูกนินทาได้ทุกข์ แต่ท่านเป็นผู้เที่ยงตรงคงที่ ทั้งคราวมีลาภยศสรรเสริญสุข ทั้งคราวเสียลาภยศถูกนินทาได้ทุกข์ สมณะของดิฉันก็เป็นเช่นนั้น นี่ถ้อยแถลงที่นางจุลสุภัททาชี้แจงแก่แม่ผัว ช้างมหิลามุขเกิดเป็นสัตว์ดุร้าย เพราะได้ฟังเสียงพูดของพวกโจรก่อน ต้องไล่ฟาดควาญช้างตะบันไป ต่อมาภายหลังได้ฟังเสียงพูดของท่านผู้สำรวมดีแล้ว จึงกลับตัวตั้งอยู่ในคุณ เป็นช้างดีที่สุด พญาเหี้ยพูดเย้ยดาบสว่า ข้าสำคัญแกว่าเป็นสมณะจึงเข้าไปหา เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้ว่าแกไม่ใช่สมณะผู้สำรวม แกใช้ท่อนไม้ปาข้าเสมือนแกไม่ใช่สมณะ ไอ้โง่บัดซบเอ๋ย แกไว้ผมเกล้าจะได้ประโยชน์ที่ตรงไหน ถึงแกจะใช้ผ้าหนังเสือก็เถอะ จะมีผลดีอะไรเล่า เพราะแกเกลี้ยงเกลาแต่ข้างนอก ส่วนข้างในของแกมันรกรุงรัง เมื่อคนสงบให้สิ่งที่ให้ได้ยาก ทำการที่ทำได้ยากอยู่ คนไม่สงบจึงทำตามไม่ได้ แม้คุณธรรมของคนผู้สงบ คนไม่สงบก็เอาอย่างได้ยาก ดังนั้น คนผู้สงบกับคนไม่สงบจากโลกนี้ จึงมีคติต่างกัน ดูเถอะ คนไม่สงบต้องไปนรก ส่วนคนสงบต้องไปสวรรค์ คนสงบเป็นผู้สงบเอง และชักจูงคนอื่นไปในทางสงบ มีเกียรติศักดิ์ทวนลม คือเฟื่องฟุ้งไปได้ทั่วทุกทิศ สมณธรรมย่อมฉุดผู้ปฏิบัติย่อหย่อนลงที่ต่ำ ผู้เข่นฆ่าเขาเบียดเบียนเขาอยู่ ไม่ชื่อว่าคนสงบเลย ผู้มีกายสงบ มีวาจาสงบ มีใจสงบ เป็นคนมั่นคง คลายอามิสในโลกเสียแล้ว พระพุทธองค์จึงทรงเรียกคนสงบระงับ คนสงบในศาสนานี้ไม่เป็นข้าศึกในโลก คนสงบควรตั้งอยู่ในคุณธรรมของคนสงบ คนสงบควรเป็นคนสงบถูกแบบ อันคนทำกรรมชั่วที่มัวหมอง คนพูดคล่องปดเก่งละเลงไหล คิดเอาแต่ข้างตนคนจัญไร อย่าไว้ใจนี่พาลเจ้ามารยา คนลุกลิกง่อนแง่นซนแสนเข็ญ แต่แสร้งเป็นคนเสงี่ยมเจียมหนักหนา สุดเกเรเล่ห์พาลเลี่ยมมารยา อย่าไว้ใจเถิดหนานั่นยาตาย เสียงดุเหว่าหวานล้ำมีน้ำหนัก ให้คนรักมันได้ดั่งใจหมาย ผู้รู้พูดเรียบราบพ้นหยาบคาย ไม่มุ่งหมายเห่อแย่งเข้าแข่งดี พูดชี้แจงแถลงอรรถให้ชัดแจ้ง มีธรรมแฝงงามเลิศประเสริฐศรี เป็นคำเพราะเหมาะสมรื่นรมย์มี ดั่งปักสีขานไขหวานใจนาน
นัตถิ ปัญญาสมาอาภา แสงสว่างอันใด เฉิดฉายเกินกว่าปัญญาไม่มี แม้ในความมืดทุกที สดใสบรรเจิด หากเกิดปัญญา นัตถิ ปัญญาสมาอาภา นัตถิ ปัญญาสมาอาภา ปัญญาสมาอาภา